คนว่าให้ว่าจะเนี่ยว่า
เออ
ย่านมันไหล
อืม
ไปทะเล
เอฟ ซี ครับผมตามแนวทางของพ่อสกล นะครับ เอฟ ซี ครับผม อ่าฟันธงโค้งสุดท้ายมือนี้ครับ เอฟ ซี ครับ มาพี่ละ นั่งถ่ายอยู่เอามองมาเหมาะเลยนั่ง
เดี๋ยวนั่งทาน
เออกลางคันนาเลยล่ะว่าเดี๋ยวไป
ว่า
อ่ะ
ไปใช้ดอกนั่งทานแล้วว่าท่านนี่
มา อืม
มันก็สิบ่อยู่บ่อยู่บ่
เออโอ้นั่งป่านนี้วะเตี้ย
นั่งเลยทับไปแล้วเต็ง
อืม
นั่ง
ไว้แล้ว
นั่งขี่ขี่ก็บ่เหม็นไหม
โอ้
ว่าได้กับพ่อ
อืม
นั่งนั่งอาบน้ำขี่แตกขี่พร้อมไหม
โอ้โตอืม อืม อืม
เคยฝันบ่แบบนี้
บ่ผมก็ฝันขึ้น
โอ้เอาฝันว่าขี่แต่เพิ่งฝันครั้งแรกนี่บ่
มันมันขี่นั่นได้ขี่ เป็นกวาง
โอ
กวาง้คือยังโคตรน้อยแบบว่าย่อกันแหลมปลาแหลมไปนิดนะ
เออ เออ
อ่า อันเออ นั่งอาบน้ำน้ำก็ใสใส
เออ
เออตั้งน้ำมาคูหนึ่งนั่งอาบ
อืม
ขี่แล้ว ขี่กองหนึ่งแล้วบัวเดียกยับง่ายมาอีกน้อยหนึ่ง
อืม
ยับอีกสองที่กอง
เออยับ กองทัวกันนะ
กองสอง
โอ
กองทัวกัน
้
กองท่ากันอีก
อืม
เออ
ขี่สองกองเลยตัวนี้
ขี่สองกอง
ตัวตัวตัว
วางกะเก้า
เออ
ก็บ่เหม็น
เออ
เหลียงเป็น ไข่ไม่ไม่
เออ
ให้ถูกเหลียงให้กันนะ
เออโอ
บ่เหม็น้ อืม
อืม
อืมอะไร
น้ำมา
อืม
ของพ่อกลเพิ่น
ก็บ่มีหยังหลายเด้อก็ฝันคำนั้นเลย
โอ้ฝันแต่ได้ขี่ซะมันน่ะ
เออ
ไม่คิดว่ามันอยู่หรอ
เวลาอาบน้ำเนี่ย
อืม
ขี่ขี่ทั้งอาบทั้งกันตั้งน้ำทั้งของเนี่ย
เออ
อืม
อ่าอันกันนั่นกะตีหนึ่งไปน้ำ
น้ำก็หนึ่งละ
อืม
กันน้ำ
เออ
เลขมันมันสิบ่หนีไกลเดี๋ยวนี้ว่า
โอ้
ผู้ชายน้ำหา
ขี่นี่เป็นหยังขี่นี่เป็นซี่บ่
อืม
บ่ต้องไปตีใส่
เออ
อืมมันเป็นหยังกัน
ต้องไปตีใส่เอาเป็นกองเอาไปโลด
เออ เออ
อืม
สองกอง
สองอืมสอง
ขี่สองกองกับสองเก้าตัวเนาะที่มีอย่างเนาะ
แม่นบ่
เออ
มันก็เที่ยวทั้งนั้นละ
เออ
แล้วข่อยว่ามันขี่ซี่บ่ล่ะเนี่ย
อืม เออ โอ
น้ำก็เป็นหนึ่ง้ก็ว่า
ครับผม
อืมว่ามันซี่
เออ
เออสองสองก็ สองกวางมันจะเป็นสี่หนึ่งสี่บ่ล่ะเด็กนี่ก็ก็คิดว่าไป
เออ อืม ครับผมอืม
เออแค่นั้นล่ะ
อืม
ที่ว่าสองเก้าเก้าสองก็ว่า
เออแล้วแต่ที่ว่าไปดิ
แล้วแล้วเตียวแค่นั้นล่ะก็ฝันนั่น
เออ
อืม
แห่งว่ามันก็มีเลยเด้หนึ่งสี่นี่ไหม
เออมีแล้วล่ะแต่ว่าอืม
เออ เออสี่หนึ่งห้านี่ห้าหนึ่งสี่มันก็มีอยู่แล้วเนี่ย
ถึงว่า
เออ ม
วันเมื่อคืนนี่เด้อ
โอ้ฝันเมื่อคืนหมัดหมาด
เทน้ำใส่จากฝังว่าจะมันถือกองขี่มันซะมันก็บ่ถือน้ำอ่ะ
โอ้
เออย่านคนว่าให้ว่าซั่นเด้
เออ
อย่านมันไหล
อืม
ไปซั่นเด้
เออ
เอาอยู่กลางทุ่งนาเป็นลมธรรมดาครับพี่ซีผมอืม
ก็คิด ไฟ
ไปบ่ไปโซ่บ่
เออ
ของแท้เนาะ
เออ
เป็นไปบ่พอเนาะ
เออ
ฝันเมื่อคืนนี่ความเดียวพอ
ฝันเมื่อคืนนี่แหละ
อุ้ยสดสดร้อนๆเลยตัวนี้
อืม
เออ
ผมเมียขึ้น ว่านของขี่ใส่บอลนะ
<laughs>
เออ มี เบงยังแห้งเนาะ ได้ก็ฝันเนี่ย
เออ
เออได้ฝันได้ฝัน
เออได้ก็ฝันเบงยังแห้งเลย
อืม
มี ว่า เดี๋ยวกินว่าของขี่ใส่บอล ไม่รู้ว่าเมียน
โอ้พ่อคนก็เลยคิดว่าเลขจากของที่ปล่อยไปนี่อ่าคือมีหาหนึ่งสี่กับหนึ่งสี่หนึ่งหานี่เข้าแล้ว
คิดว่าคิดว่ากันล่ะ
เลขเข้าแล้ว
อืม
โอ้คันฝันหลัก
กัน ขี่มันก็ขี่ ขี่มันจะเป็นสี่บ่อะไร
เอ อ
มันสองกล่องไหม
เออ
อืม
อืม
กล่องกับว่าว่าทอ ทำเยอะเนี่ยเอาเนาะกินคำคำเขาเอานี่แม่คำเขาคำยังไงเอานี่แม่
เออแหลมจะรอดอยู่บ่ดิ
ตายเออแหลมจะรอดอยู่เอา
เออ
โอ้ยสนุก
เออปัน
ก็บ่เหม็น
โอ้ยแต่ว่าพ่อท่านได้เคยฝันแบบนี้ยักเสือ
บัวบ่เคยฝันจักเสียเลย
อื ม
อ๋อ
อืม
ฝันได้แรกความ
เออ
นี่
แบบนี้ฝันเห็นแบบนี้ สิจังไดสิได้
โอ้ก็ฝันเมื่อคืน
แต่ว่าในใจพ่อกลนี่
ได้โชค
เลขเขาแล้วนี่มักตัวได้เน้นๆมักตัวได้เน้น
นะ คิดว่า กันกันตีเจ้าของใส่มันก็สิเป็นสิบ่แม่นนั่นห้าหนึ่งสี่คือเก่า
ๆโอ้ตัวเก่านี่ละโอ้
เขาแก้อีกแล้วคือเก่า
บ่ต้องเปลี่ยนเลยเลขนี่ตัวนี้เลย
เออว่านี่จะเป็นหกหนึ่งสี่ก็บ่รู้จักกันแต่ว่ามันมันผู้ชายเนาะ
เออ เอากันกันกัน
อาบผมจักหน่อยเนี่ย
เออเออกัน
เออ
เอาอาดมันสิออกแล้ว
แต่ว่า ความฝันมันขึ้นขึ้นว่ามันนั่นสี่หนึ่งสี่บ่สี่หนึ่งสี่ก็มันสี่สองกล่องนี่สองสองสี่ทันทีแล้ว
อืม โอ้บนหนึ่งสี่กับสองสี่
เออ
หกหนึ่งสี่หรือว่าสองตัวนี่กับสองสี่เนาะ อืม
ว่าหลายบ่ตีบ่ไหว
เออ
ว่าหลายตัวบ่เต็มหน้ากระดาษแล้วยาว
เออ
มีหนึ่งสี่หนึ่งห้า แล้วก็สองสี่
สองสี่อืม
อืม
โอ้
น้ำน้ำคู่หนึ่งบนเนาะ
ปวดพี่น้อง
โอ
บรรยากาศ
มาตักอาบใส่ของมา
้ เออ
แล้วพอเย็นบ่ยังยังเม็ดอันขี่ก็บ่เหม็น
โอ
เออ้
มันสิเขียนเด็กสอง
นี่
เอา
หกกันหมดอีกแล้วว่า
เออ
หลักร้อยซื้อดอก
เออ
อันหนึ่งสี่คือเก่าคนหลามีหนึ่งสี่หนึ่งหาเจ้าเขียนสองเขียนซื้อ
เออ เออ อ่าเขียนมันมีตัวลักร้อยเพิ่มเข้าไปคือหกหนึ่งสี่
ก็ ก็
เออ
ก็ฝันเนาะ
อ่า อืม
จักสิวางไดอืม
พิจารณาดูเอา
มือนี่ไปเร็วขนาดนี้มือนี่ก็ได้ เขียนไปนี่แม่นแม่นเด้
เดิน เออ เดินขึ้นวันของขี่ใส่บอลเนาะเบ่งยังยังนั่นเด้
อืม
เบ่งยังแห้งเลย
ยังแห้งเลย
หกกับเก้าตัวเดียวกันเด้อ
อ่า อย่าลืมเอาหัวขึ้นหัวลงเด้อ
หกกับเก้าตัวเดียวกันเด้อ
เอฟ ซีเอ้ยเอาเพิ่มเข้าไปเนี่ย
แปดกับสามก็ตัวเดียวกันเด้อ
เออ
จะไปอาบน้ำสิพ่อ
ไปตะคู
โอ
น้ำ
้
น้ำอยู่ในคูแล้วนั่งนั่งฉี่เนี่ยนั่งฉี่นะทั้งตั้งน้ำทั้งเจ้าของทั้งฉี่นะ
เออ เออ
อืม
ไปอาบน้ำพร้อม
ทั้งเออ
โอ้ทั้งอาบน้ำพร้อมทั้งขี่แตกพร้อม
ทั้ง แม่น
อืม
ทั้งอย่างคนว่าให้
เออ
ฉี่มันสิไหลยานมันไหลลงไปหาน้ำสร้างน้ำยังไปเลยนะ
เออ
ห้างนี่สิ
เออ
อืม
โอ้
กองที่เนาะคนกำลังอยู่กลางนี่กองนึงอยู่นี่กองนึงอยู่ทั้งนี้เนาะ
โอ้
ก็ตั้งน้ำ
เออ
พ่ออยู่กลาง
แม่น
อ่ะ
อะไร
โอ้
เรียกมันบ่ บ่บ่สี่หนึ่งสี่กับ
อืม
จากสองก็สิเข้ามาคิดว่าเนาะ
โอ
ในความคิดนะ
้ เออเออ
อืม มันจะเป็นตัวใดแท้นี่เด้
อืมแต่ว่าในใจหันสี่หนึ่งสี่ป่ะเถอะ
วันสี่เนี่ยสี่หนึ่งสี่น่ะ
อืม
ก็ขี่ขี่สิบ่สี่บ่แต่ได้คิดว่านะ
โอ้
ในความคิดเด้อ
อืม เออ
เออ
เอา
เอาสี่หนึ่งสี่ห้าหนึ่งสี่หกหนึ่งสี่
ในความคิด อืม
อ่า
อ่า
นี่นะพี่น้องวนเอาอยู่นี่ละ
นี่นี่นี่ล่ะอ่าวนเอา ครับผม
เพราะว่าบ่ ฝันน้ำน้ำใดบ่มีศูนย์เขาจะว่าไงบ่บ่ศูนย์บ่หยังไหม
โอ้
อ่า
อืม
นี่แต่
อืม
อืม
อย่างว่ามันบ่ศูนย์เลยว่ะเถอะ
บ่บ่ศูนย์
อืม ศูนย์นี่บ่มีแล้ว
จักมีบ่มีกันแต่ว่าคู่นี่ตักน้ำมามาตั้งคู่อ่ะ
อืม เออ
คือยังคู่อันอีหยังคู่ คู่โล่เฮาแหมโล่สีขาวๆแหม
เออ
นั่นล่ะ
เป็นเป็นโลปิเนียมของสมัยเก่าๆเขานั่งนักกันนะ
นั่ง สิแม่นทั้งนั้นล่ะ
อืม อืม
ทั้ง ย่านเขาเจ้าว่า
อ๋อ
สิเอาไว้ตักน้ำอาบเสียมันสิกองขี้
เออ
ยันทั้งก็ยานมันสะนะ
อืม โอ้อืม
ทั้งก็มันสะ
เออ
ยานเขาเจ้าว่าให้
เออ
ยันไหลลงไปหาสั่งหาหยัง
อืมเอา เอาย่ำโค้งสุดท้ายของพ่อคน
โอ้หลายตัวเต็มหน้ากระดาษเรียกก็เด้อ
เออ เออมันใหญ่ซื้อดอกว่าอันที่จริงเลขมีแค่นั้นแหละ
เออ เออ
ย่ำย่ำคือหนึ่งซี่นั่นแหละ
อืม
หลายพดหนึ่งซี่นั่น แต่ว่าเลขมันบ่หลายดอก นี่นิดเดียวครับ เอฟ ซีครับผม
กองสี่สองกองนี่เป็นอาจจะเป็นสี่สี่ก็ได้เอออาจจะเป็นสองสี่ก็ได้นี่ที่นี่ล่ะ
อืม เออ เออ โอ้ครับผมอืม ต้องมาความชอบครับ
อืม มาจังค่อยซื้อเด้
วันนี้ตามถึงทุ่งนาครับเอฟซี
อโพสเบิ่งก็ได้
ครับ อืม
ในความฝันเนาะ
ครับผม อืมเอากับบ่ฮู้ว่าที่เป็นหยังเนาะพ่อเนาะ
แม่น
อ่ามักกะจัดขัดกับพานครับ เอฟ ซี ครับผม อ่ามักชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อ เอฟ ซี ครับผมขอ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพ่อกลแล้วครับผมสวัสดีครับ
ครับ